คันประเทศกัมพูเชียกับไทยสู้รบกัน มันสิขออยู่เคียงข้างคนไทย เป็นกำลังใจให้คนไทย สู้รบไปกับคนไทย โอ๊ย ชวนมึงไปผู้เดียวโลดเด้ออีดอกมึงไปผู้เดียวโลดพวกกูบ่ได้ไปนำมึงเด้อบ่มีไผไปนำมึงเด้อมึงอย่ามาสร้างกระแสลาวที่ว่าอาศัยอยู่กัมพูเชียน่ะมันก็บ่แม่นน้อยๆเด้อเขาสิซวยเขาสิเดือดร้อนย้อนว่ามึงหั่นน่ะ
คิดเหมือน
มึงเอาอยู่พุ่นบ่เดือดร้อนดอกเขาบ่สร้างมึงดอกแต่ว่าคนลาวที่อยู่กัมพูเชียเขาสิเดือดร้อนนำปากมึงเด้ออีปอบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีสบายดีเด้อ พี่ พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อจ้าที่เขามาติดตามรับชมรับฟังน้องแพรวาคนเก่าคนเดิมจ้า ก่อนอื่นต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ พี่ พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเนาะที่บ่ค่อยได้ลงคลิปให้ พี่ พี เอฟ ซี ได้เห็นนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ พี เอฟ ซี นะคะ ที่คอยถามไถ่ว่าน้องแพรวาหายไปไหนนะคะทำไมไม่เห็นลงคลิปเลยนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าใน YouTube เลยนะทุกคนจ้า ตอนนั้นนะทุกคนจ้าพากันรีบดำไฮ่ดำนาจ้าอันนี้ก็คือเซตจากการทำนาแล้วนะทุกคน คือตอนนี้เนาะก็อยู่เถียงนาเนาะจ้า <laughs> นอนนาเลี้ยงไก่แล้วจ้า ปัจจุบันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เนาะคือเขาใน YouTube นะทุกคนจะจะเห็นอ่าเรื่องชาวเขมรนะคะ ทุกคน ซึ่งปัญหาเขมรนะทุกคนที่เพิ่นมีต่อไทยนี่คือเป็นเวลาอ่าระยะเวลามาเนิ่นนานแล้วเนาะแต่ว่าแพรว่าก็จะขอมาเว้าเนาะซึ่งมีคนลาวหลายๆคนนะคะ ที่เพิ่นให้กำลังใจนะคะ ชาวไทยเนาะ ที่กำลังแบบว่าอาจเจอ ปัญหาก็ว่าได้นะทุกคน ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าอ่ามันยากที่จะสิ้นสุดเนาะเพราะว่าทางฝั่งของชาวเขมรเองนะทุกคนค่ะก็ยังอ่า บางคลิปเนาะที่น้องแพรวาได้เห็นใน TikTok นะคะ บางเหตุการณ์ก็ยังเข้ามาในทางฝั่งไทยนะคะ บาง ที่ก็บอกว่าอ่าบ่ได้แจ้งการบ่ได้รับรู้อิหยังนะทุกคนโดยที่บ่ได้มีหยังแต่อันที่จริงแล้วนะคะ มันบ่แม่นเลยจ้าทุกคนจ้าคือเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ได้บอกเนาะได้ทำการอิหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ที่นี่หั้นคือมีสาวลาวอยู่คนหนึ่งเนาะที่เพิ่นออกมาเว้าเนาะ น้องแพรวาเชื่อว่าหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ พี พี เอฟ ซี ก็น่าจะเห็นคลิปกันไปแล้วเนาะว่า มีสาวลาวท่านหนึ่งที่เพิ่นน่ะอยู่กัมพูชานะคะ หรือว่าอยู่เขมรเพิ่นน่ะออกมาตอบโต้นะคะ มาปกป้องเนาะ มาปกป้องอ่าชาวเขมรเนาะเกิดการบ่พอใจว่าถ้าหากว่าไทยกับเขมรนะคะ จะรบกันจริงๆเนาะเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ขออยู่ข้าง ไทยเพราะว่าและก็บอกคนลาวเนาะที่ได้ ออกมาอ่า มีส่วนร่วมในการที่ว่าส่งกำลังแรงใจให้อ่าพี่น้องชาวชาวไทยนะคะ ว่าอ่าเป็นบ่เห็นดีนำนะทุกคนว่ากับไผสิไปก็แล้วแต่แต่บ่โดยที่บ่แม่นเพิ่นและก็แบบว่าเว้าแบบว่าบ่จะบ่อ่าสนนำไทยเลย ซึ่งเป็นหยังถึงได้อยากออกมาเว้าเนาะโดยส่วนตัวของน้องแพรวาเองคิดว่า การที่เราจะให้กำลังใจนะคะ ทุกคนจ๋าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่เนาะเราต้องเบิ่งมูลความเป็นจริงก่อน เป็นหยังเนาะคนลาวหลายๆคนหลายๆท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นเหล่ายูทูบเบอร์เนาะหรือว่าบ่แม่นยูทูบเบอร์เพิ่นได้ออกมาเว้าถึงเรื่องราวนี้เพราะว่าเพิ่นคิดว่าอ่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะคือเพิ่นรู้ว่าฝั่งใดถูกฝั่งใดผิดนะคะฝั่งใดเป็นคนที่รุกล้ำและฝั่งใดเป็นคนที่บ่ยอมถอยนะคะ ซึ่งพอจะเบิ่งออกและเพิ่นก็เลยให้กำลังใจอันนี้คือน่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งเนาะที่คนลาวบางคนนะคะ บางท่าน หรือว่าเหล่ายูทูบเบอร์ที่เพิ่นได้เว้าถึงเนาะว่าทางฝั่งไทยถ้าหากว่ามีการสู้รบกันจริง ๆนะคะ ก็ต้องแบบว่าอ่าให้กำลังใจชาวไทยนะคะเนาะเพราะว่าเพิ่นเบิ่งออกบ่ได้หลับหูหลับตา โดยที่การว่าไปอาศัยทำงานอยู่บ่อนใดบ่อนหนึ่งและเราต้องชื่นชมทั้งที่บ่รู้ว่าถูกหรือผิดอันนี้ก็บ่บ่สมควรและก็บ่เหมาะสมนะคะ ทุกคนเนาะหนึ่งในเหตุผลเนาะและถึงสาวเขมรตนอ่าคนนี้อ่าสาวลาวคนนี้ที่เพิ่นไปอยู่เขมรนะคะ ทุกคนค่ะเพิ่นก็ได้เว้าในมุมมองที่แบบว่าตัดขาดไปเลยว่าเพิ่นบ่อันนี้เนาะบ่สนับสนุนนะคะ ทุกคนแล้วก็บ่เข้าข้างคนไทยเพิ่นว่าถ้าเป็นแนวนั้นน่ะชาวคำอ่าชาวลาวที่ทำงานอยู่เขมรน่ะจะเดือดร้อน ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะทุกคนค่ะ แสดงว่าในประเทศเขมรนะคะบ่มีการอ่ะปกป้องสิทธิของคนที่เราบ่ได้แสดงความคิดเห็นอิหยังเลย หรือว่าเว้าง่ายๆเลยว่าถ้าหากว่าเราบ่ได้เฮ็ดอิหยังผิดนะคะ แล้วคนลาวบางคนเนี่ยบางกลุ่มเนี่ยเขาไปอ่าส่งกำลังแรงใจให้ฝั่งไทย และคนลาวที่อยู่ฝั่งเขมรเนี่ยก็ต้องเดือดร้อนเหรอคะ แสดงว่าคนเขมรเนี่ยไม่มีควรความยุติธรรมเนาะเออบ่มีความยุติธรรมพี่น้องจ๋าบ่มีความแบบว่าเห็นอกเห็นใจบ่มีความถูกหรือผิดเนาะเอาแต่อ่าความต้องการของตัวเอง ก็ไม่แตกต่างอะไรกับการที่เขามายุแหย่ทางฝั่งไทยเนาะมองง่ายๆเลยทุกคนค่ะ ถ้าหากว่าสาวลาวคนนั้นนะคะ เพิ่นคิดว่าการที่มีคนลาวเนี่ยที่อยู่ทำที่อยู่ไทยนะคะ ที่ทำงานอยู่ทางฝั่งไทยหรือว่าคนลาวที่เขาแบบว่า อยู่ทางฝั่งลาวเองและเขารู้สึกว่าอ่ะเนี่ย ทหารกัมพูชาเนี่ยไปลุกล้ำไทยนะ และเหตุการณ์นี้ก็เขาก็ไม่ถอยคนไทยเขาก็ชี้แจงแล้วหนำซ้ำนะยังมีชาวเขมรออกมาต่อว่าตอบโต้นะทุกคนต่อว่าเนาะแล้วก็แบบสารพัดเลยด่านู่นนี่นั่นแม้กระทั่งแรงงานชาวเขมรเองนี่เยอะแยะมากมายเลยทุกคนค่ะ ที่เข้ามาทำงานในฝั่งไทยเนาะหนำซ้ำสุดท้ายแล้วออกมาด่าคนไทยออกมาต่อว่าคนไทยนะคะ ทุกคนค่ะ สุดท้ายแล้วการลืมบุญคุณของคนเนี่ยมันทำให้เราไม่มีความเจริญนะ แพรวานี่ อาจจะไม่ได้พูดถึงคนไทยนะคะ ประเทศไทยเนาะแพรวากลับมาที่ลาวแต่แพรวาสำนึกบุญคุณของคนไทยมากๆเลย เพราะว่าหนึ่งคือทำให้เราได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเรามาอยู่บ้านนะ มาอยู่ประเทศลาวแล้วก็ได้มีที่ทำมาหากินนะคะ ทุกคนค่ะเนาะอันนี้คือพูดในมุมมองที่เราเคยไปใช้แรงงานในประเทศไทยแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ ทุกคนค่ะ เราก็เลยอยากจะมาพูดถึงเนาะ หนำซ้ำนะ อยากจะบอกว่าการที่ เราไปพูดถึงคนอื่นในมุมมองที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็ไปต่อว่าส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ย มันก็เป็นเหตุผลที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนาะอันนี้ก็คือเอามาเล่าสู่ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้รับชมรับฟังนะคะ เนี่ยคือคือประเด็นมันอยู่ที่ว่าสาวลาวคนนั้นนะเขากลัว เออ กลัวว่าถ้าหากว่า ไทยกับเขมรรบกันจริงๆ แล้วมีคนลาวเนี่ยบางคนบางกลุ่มเนี่ยเข้าไปให้การสนับสนุนเข้าข้างคนไทยส่งเสริมคนไทยให้กำลังใจคนไทย แล้วเขากลัวว่าเขาที่อยู่คนลาวที่ทำงานอยู่ที่ประเทศเขมรเนี่ยจะเดือดร้อนถามจริงค่ะ หลักการความเป็นจริงไม่เดือดร้อนเลย เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรค่ะ ถ้าหากว่าชาวเขมรรู้จักแยกแยะว่ากลุ่มไหนที่อ่ะเป็นคน สนับสนุนหรือให้กำลังใจแล้ว ก็คือคนที่อยู่ทางฝั่งไทยเนาะคนลาวที่ทำงานในทางฝั่งไทยทุกคนค่ะ แต่ว่าคนลาวที่ทำงานอยู่ทางเขมร ไม่ได้มีกิริยาท่าทางที่จะส่งเสริมไทย หรือว่าให้กำลังใจชาวไทย แล้ว คนลาวที่ทำงานอยู่ที่เขมรยัง ต้องเดือดร้อนแสดงว่าชาวเขมรไม่มีความยุติธรรม เออ ซึ่งแตกต่างต่างกับประเทศไทยมากเลยนะ ประเทศไทยเนี่ยต่อให้คุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณไม่ได้ทำผิด คุณไม่ต้องกลัวอะไรค่ะ เนาะไม่ต้องกลัวอะไร เพราะว่าล่าสุดนะคะ แม้กระทั่งยูทูบเบอร์หรือว่านักท่องเที่ยวอะไรต่างๆ ชาวต่างชาตินะคะ เด็กน้อยเอ่ยผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ คนเฒ่าคนแก่คนชรา คนเจ็บคนไข้นะคะ เวลาที่เจอปัญหาอะไรวิกฤตอะไรเข้าไปทางฝั่งไทยสุดท้ายได้รับการดูแลได้รับการรักษาหมดได้รับการคุ้มครองปกป้องหมดนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือเขาให้สิทธิในความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันหมดเนาะโดยที่ไม่คิดว่าเออเนี่ยมีคนลาวบางกลุ่มนะ ไปต่อต้านนะคะ ไปทำกิริยามารยาทไม่ดีอ่ะกับคนไทยเขาต้องเหมารวมว่าต้องเกลียดหมดนะอ่า ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะ คนไทยคงโห เรื่องดราม่านะทุกท่านค่ะ ลาวกับไทยเนี่ยก็มีการดราม่ากันเยอะมาก แต่คนไทยเขารู้จักแยกแยะเนาะก็มีทั้งคนดีและไม่ดีเขาก็แยกแยะแบบนี้ ชาวเขมรก็เหมือนกัน แต่ส่วนมากชาวเขมรน่ะเขาก็จะทำตัวของเขาเองทำตัวของตัวเองยังไงคือ ยกตัวอย่างเนาะออกมาต่อว่า ด่าทอนะคะ ทุกคนค่ะ แม้กระทั่งเข้ามาทางฝั่งไทยแล้ว โอ้โห ยังมาด่า คนไทยในประเทศไทยแบบจะแจ้งเลยนะคะ แพรวานี่เคยไปชายแดนไทยกับเขมรนะ แพรวารู้เลยว่าคนไทยเนี่ยใจดีกับชาวเขมรมากนะ ทุกคนใจดีมากเจ้าหน้าที่ทางด่านตมเนี่ยคือเขาจะให้อ่าโอกาสมากๆเลย ซึ่งชาวเขมรบางกลุ่มนะ บางคนไม่ใช่ทั้งหมดนะ อย่าเข้าใจผิดนะ เดี๋ยวจะจะมีชาวเขมรมาโอ้โหทัวร์ลงใส่แพรวาอีกแต่เราก็พูดในหลักการความเป็นจริงเนาะที่เราเคยไปเจอ ซึ่งเห็นแก่ตัวมากๆทุกคนจะมีคนที่ยืนต่อแถวนี่เป็นร้อยๆคนนะ เขาแค่คนเดียวที่ต้องการที่จะเอาสินค้าทางจากฝั่งไทยเนี่ยไปขายอยู่ที่บ้านเขา ซึ่งเขาไม่สนใจในการที่จะรออะไรเลย เขาเอาแต่ตัวเองและเขาแย่งชิง คือเขาเอาล้อรถของเขาเนี่ยขับลากไปเลย โดยที่คนเนี่ยเขาแทบจะเหยียบกันตุยอ่ะเขายังไม่สนใจนะคะ จนมีเจ้าหน้าที่มาบอกว่าบังไม่รู้ว่าเขาทำไมเขาต้องเรียกบัง บังต้องดูก่อนสิรอก่อนนะคะ ทั้งที่ในช่วงเวลานั้นยังไม่ถึงฤดู ยังไม่ถึงเวลาที่จะเปิดด่านเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แต่เขาเพื่อที่จะแซงคิวไปอยู่ข้างหน้า เพื่อเขาที่จะได้ทำการออกไปและเอาของของเขาไปขาย อือหือแพรวานะ ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงจะไม่พูดทุกคนเนาะ อันนี้คือพูดเรื่องจริง พี่พี เอฟ ซี ที่ติดตามน้องแพรวาตั้งแสนกว่าซับเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าอ่ะที่ผ่านมาเป็นยังไงนะคะ ทุกคนจ๋าโอเคแล้วจากคลิปนี้ อี พี นี้นะคะ น้องแพรวาก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ ที่รับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันเนี่ยใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะ ผิดพลาดประการไหนด้วยวากาด้วยวาจาด้วยกายด้วยใจก็ต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดี